เอาละนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับวันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน วันนี้เรามาถึงตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กันแล้วนะครับทุกคนที่มีชื่อตอนว่าการเฉลิมฉลองและการทดสอบนะครับบทที่สองนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ หากใครนะครับอยากจะเข้าไปอ่านมังงะเรื่องนี้ก่อนใครนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทางแฟนเพจลูกอิสานบ้ามังงะนะครับ พิมพ์เข้าไปคำว่าลูกอิสานแล้วก็วรรคแล้วก็พิมพ์ บ้ามังงะนะครับก็จะเจอเลยนะครับหากทุกคนพร้อมแล้วเราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้าไม่เห็นด้วย มันไม่สำคัญหรอกนะ ว่าเจ้าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ลูกหลานของทางหลี่ถัง ถูกข้ารวบรวมไว้หมดแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับเจ้า ที่จะส่งกองกำลังแล้ว สำหรับข้ามันไม่สำคัญหรอกว่า จะกองกำลัง มาหรือไม่ ยังไงซะ เขาก็ออกจากนิกายอูเทียนจง แค่นี้ข้าก็จะสบายใจ คอยดูเถอะ ข้าพร้อมตายไปกับเขาในวันนี้ข้ายินดีตาย ข้าข้าแค่พูดว่า ไม่จำเป็นต้องพูด ตอนนี้พวกมันกำลังมุ่งหน้าไปหาผู้นำนิกายแล้วเจ้าคิดว่า เจ้าจำเป็นต้องใช้เหตุผลใดๆในการสู้รบ ข้าเองก็ไม่เห็นด้วย เอ่อ ท่านปรมาจารย์ ท่านมาที่นี่ได้อย่างไร ข้าเป็นคนเชิญเขามาเอง ผู้นำฮอนทั้งสามคน ข้าขอถามได้ไหมว่าเหตุใดถังซานถึงก่อตั้งนิกายถังขึ้นมา เออ อันนั้น จะมีอะไรเสียอีกนอกจากต่อสู้กับวูฮุนฮอน ไม่ใช่ แม้ว่าข้า จะไม่เข้าใจความคิดของถังซานทั้งหมด แต่ข้า ก็พอจะรู้อยู่บ้าง ประการแรกเขารู้สึกผิดเพราะเรื่องที่วูเทียนจงละทิ้งทั้งสี่ตระกูล มันคือความปรารถนา ของเขาและพ่อของเขา ประการที่สอง ตอนนี้เจ็ดนิกายหลักยังอ่อนแอ นิกายอู่เทียนก็ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวตน หอคอยแก้วเจ็ดสมบัติและนิกายมังกรฟ้าทรราช และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสามารถต่อสู้กับ พระราชวัง วูฮุนได้ในโลกแห่งนี้ หากไม่มีนิกายถังคอยดึงขวัญกำลังใจผู้คน และอยู่เป็นเสาหลักของที่นี่ เหล่าผู้คนที่ยังอยู่รอบนอกสปิริตฮอนและเจ็ดนิกายที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาทั้งหมดจะตกไปอยู่กับพวกสปิริตฮอน ประการที่สาม คือการคอยคุ้มกันและพัฒนาความแข็งแกร่ง เจ้ากำลังทำสงครามกับพวกจักรวรรดิวิญญาณ แล้วผู้คนอื่นล่ะเจ้าจะทำอย่างไร ในสายตาของพวกจักรวรรดิวิญญาณ นิกายถังโรงเรียนเช็ค และจักรวรรดิเทียนโต คือหนึ่งเดียวกัน หากพวกเจ้าเคลื่อนไหว พวกสปิริตฮอนจะปล่อยวางได้อย่างไร ในตอนนั้นถังซานได้ปกป้องจักรวรรดิเทียนโต อย่างถึงที่สุดเพื่อที่จะรักษามันไว้ และก็โรงเรียน ที่เฟนเดอร์ทำงานหนักมาหลายปี เจ้าอยากให้พวกเขาตายอย่างนั้นหรือ ใครสนยังไงก็ต้องไปด้วยกัน บ้าไปแล้วหรือไงศัตรูแข็งแกร่งกว่าพวกเรามากนัก มันยังไม่ถึงเวลาของสงครามครั้งสุดท้าย จะมาพูดเรื่องสงครามเล็กๆได้ยังไง ข้าไม่ฟัง พวกเราจะปล่อยพวกมันไล่ตามไปโจมตีผู้นำนิกายหรือไง พวกมันกำลังตามผู้นำนิกายดังนั้นพวกเราเองก็ไม่ควรพูดจาไร้สาระจริงไหม ไม่ต้องกังวลไปใจเย็นๆก่อนยังมีอีกสองคนที่ข้าได้เชิญมาในวันนี้ รายงานครับ หอคอยแก้วเจ็ดสมบัติได้เขียนจดหมายมาบอกว่าผู้นำหนิงมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำครับ เลยไม่สะดวกมาในวันนี้ครับ แล้วอีกคน ผู้ใต้บังคับบัญชาไร้ความสามารถให้ลูกศิษย์ตามหาเขาเป็นเวลาสิบกว่าวันแต่ก็ไม่พบท่านผู้นั้นหนิงเฟิ่งจือ หมายความว่าอย่างไร ไม่มาได้อย่างไร ทั้งที่ลูกสาวของเขา ก็เดินทางไปเกาะเทพสมุทรด้วย ไหนเจ้าบอกว่ามีอีกคนที่เจ้าเชิญมา มันเป็นใครกัน จะเป็นใครไปได้ นอกจากท่านเจ้าแห่งพูดผู้นั้น ตระกูลหอคอยแก้วเจ็ดสมบัติ เฟิ่งจือ นี่มันก็นานมากแล้วนะ หมอนั่นข้าเกรงว่าวันนี้คงจะมาไม่ได้แล้วละมั้ง เขาจะต้องมาแน่ สำหรับเขาเรื่องนี้ เขา ยิ่งวิตกกังวลมากกว่าใครๆอะมาแล้ว ฮึฮึฮึ พวกเจ้า ช่างดูดีจริงๆ ทักทายไกลนักหวังว่าคงไม่หยาบคายจนเกินไป เชิญนั่งก่อนไม่จำเป็น หากเจ้ามีสิ่งจะพูดก็จงพูดมา ไม่มีอะไรหรอกแค่อยากเชิญเจ้ามาชมทิวทัศน์และดื่มชา ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านลุงกระดูกชอบพูดติดตลกจริงๆเลยนะ จักรวรรดิวิญญาณส่งกองกำลังไปทางเรือหนึ่งหมื่นคน ไปยังเกาะเทพสมุทรท่านเองก็น่าจะเคยได้ยินข่าวเรื่องนี้ ข้าพอเคยได้ยินมาบ้างแต่เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับข้า ตอนนี้มีเพียงองค์ชายเชอร์เบีย แห่งจักรวรรดิคนเดียวเท่านั้น ท่านคือคนที่เขาพึ่งพามาตั้งนาน และท่านก็นับได้ว่าเป็นครึ่งหนึ่งของจักรวรรดิ ถังซานและคนอื่นๆเองก็เป็นเสาหลักของจักรวรรดิ ความปลอดภัยของเขาเองก็เกี่ยวข้องกับอนาคตของจักรวรรดิเพื่อจักรวรรดิท่านเอง ก็ควรมีส่วนร่วมด้วย ถังซานเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของท่าน ความปลอดภัยของเขา ท่านเองก็คงจะกังวลมากเช่นกัน เหตุใด พวกเจ้าถึงไม่ลงมือเองล่ะคิดจะหลอกใช้ข้าหรือไง ข้าจะไม่ปิดบังท่านตอนนี้ ข้าเฟิ่งจือกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่ว่าตระกูลหอคอยแก้วเจ็ดสมบัติจะอ่อนแอเพียงใด แต่ยังเป็นกองกำลังครึ่งหนึ่งของจักรวรรดิ ก่อนที่จะก่อเกิดสงครามครั้งใหญ่ ถึงแม้ว่าลูกสาวของข้าจะตกอยู่ในอันตรายแต่ข้าเฟิ่งจือก็ไม่กล้าเห็นแก่ตัวเช่นเดียวกัน ฮึ ช่างพูดจาได้สวยงาม ก่อนนะข้าเองก็เกลียดรูปลักษณะอันบอบบางของเจ้า ถ้าเฟิ่งจือไม่ห้ามข้านี่แหละที่จะเป็นคนไปเอง อย่าเสแสร้งไปหน่อยเลย ศิษย์ของนิกายรายงานมาว่า เขาเห็นเจ้าในป่าอูหวา เมื่อสามวันก่อน ห่างกันห้าหมื่นไมล์การที่เจ้าจะมาที่นี่ได้ให้ทันเวลา แสดงว่าเจ้าเป็นกังวลมากกว่าใครใช่หรือไม่ บอกมาว่าเจ้าต้องการสิ่งใด ท่านแค่บอกมาข้าเฟิ่งจือผู้นี้จะทำให้ดีที่สุด ร้อยกองเรือทองคำกับเงินนับหมื่น ทั้งหมดนี้ถูกเตรียมไว้ให้ท่านแล้ว ไม่จำเป็น ข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีของสิ่งหนึ่งที่เก็บอยู่ในคลังงั้นหรอ นั่นมัน วางใจเถอะ จักรวรรดิเก่าได้ทรงมีราชโองการให้ข้าใช้มันได้ตามใจปรารถนา แบบนั้นก็ดี อีกอย่างข้ายังมีบางสิ่งบางอย่างที่จะมอบให้กับท่าน มันถูกส่งมาจากนิกายถัง อะ ว่ากันว่าถังซานเป็นคนสร้างมันขึ้นมา มันน่าจะถูกจัดเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับท่าน ใครอยากได้กัน ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเรื่อง ความอดทนของเจ้าว่าจะสามารถขึ้นไปอีกระดับได้หรือไม่ เจ้าหมายถึงสิ่งใด การมาเยือนของสปิริตฮอนครั้งนี้ไม่ธรรมดาเลย ข้ากลัวจังเลย ไม่เห็นต้องกังวล ถึงแม้ว่าเจ้าจะฆ่าพวกมันทั้งหมดไม่ได้ ฆ่าหนึ่งศพหรือสองศพ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร ข้าหมายความว่านี่คือความปลอดภัยของหลงหลง ข้าต้องแน่ใจว่าเจ้าจะมีความสามารถพอหรือไม่ ข้าจะทดสอบเจ้าเอง ฮึ น่าสนใจดีนี่ และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ หากพูดผิดหรือว่าพูดติดขัดตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยณที่นี้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ